อ่ะสี่จุด
ค่ะอืม
ข่าวมันควรจบเท่านี้ไงฮะมันไม่จบไงฮะเพราะแล้วทำไมมันมีเหตุการณ์ต่อมาที่กระบี่ฮะไปที่กระบี่ต่อเลยฮะคุณผู้ชมฮะเจ้าหน้าที่
อืม ค่ะ
อี โอ ดี ก็ไปดำเนินการเก็บกู้ระเบิดแสวงเครื่องที่ถูกวางไว้บริเวณประติมากรรมไม้มหาดฮะอยู่ที่ถนนอุตรกิจซึ่งอยู่ห่างจากป้อมตำรวจสภ.เมืองกระบี่เพียงสามสิบเมตรฮะและที่สำคัญเป็นระเบิดฮะที่ตั้งเวลาที่มีศักยภาพนะฮะในการก่อความเสียหายรุนแรงฮะโชคดีว่าเจ้าหน้าที่สามารถเก็บกู้ได้อย่างปลอดภัย
อืม
อีกครั้งหนึ่งแล้วนะฮะยังฮะที่กระบี่ยังมีอีกวันเดียวกันเจ้าที่ได้รับแจ้งฮะพบรถจักรยานยนต์ต้องสงสัยถูกจอดทิ้งไว้บริเวณมัสยิดกลางจังหวัดกระบี่ครับเจ้าที่
ค่ะ
อี โอ ดี เข้าตรวจสอบไม่พบวัตถุต้องสงสัยเป็นระเบิดนะครับโดยเจ้าที่พิสูจน์หลักฐานก็ได้มีการเก็บหลักฐานนะครับที่รถจักรยานยนต์เพื่อตามหาตัวผู้ที่นำมาจอดทิ้งไว้นะครับมีรายงานข่าวบอกว่าคุณผู้ชมฮะนาฬิกาตั้งเวลาที่พบที่จุดบริเวณประติมากรรมไม้มหาดเนี่ยมันลักษณะคล้ายกับอุปกรณ์ที่พบในตัวผู้ต้องหาสองรายที่รับสารภาพว่าวางระเบิดในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตด้วยอย่างเมื่อกี้นี้ที่คุณชานีบอกว่าจุดชมวิวแหลมพรหมเทพจังหวัดภูเก็ตรู้ไหมฮะเขาตั้งนาฬิกาตั้งเวลาว่าจะระเบิดตอนไหนรู้ไหมฮะ
อืม อืม ค่ะ อืม
อีกหนึ่งร้อยสิบแปดชั่วโมงถัดไปอะฮะแล้วถ้ามันครบเวลาล่ะ
อื้อฮือ มันก็ทำมันก็คงทำงานของมันนะคะ
นั่นแหละฮะ นั่นแหละฮะคุณผู้ชมฮะแสดงว่าเจ้าหน้าที่บอกว่าทั้งที่บริเวณประติมากรรมไม้มหาดกับตรงแหลมพรหมเทพอะ
อืม ค่ะ
เฮ้ยมันคือการตั้งระเบิดเวลานี่
แล้วมันเป็นจุดนักท่องเที่ยวเลยอะอืม
ทั้งนั้นเลยฮะแล้วอันเนี้ยเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าเหตุการณ์เนี้ยมันคล้ายกับการรูปแบบการก่อเหตุในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ค่ะ
เราจำเป็นต้องนำเสนอข่าวแบบนี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวเราจะมีคำอธิบายจากรัฐบาลเหมือนกันนะฮะผม
ค่ะ ส่วนที่จัง